วันเทโวโรหณะ คือวันที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จยังลงมาจากเทวโลกเกิดขึ้นหลังวันออกพรรษาหนึ่งวันแต่วันนี้พระอาจารย์จะชี้ให้เห็นอีกความสำคัญหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เทโวโรหณะนั่นก็คือที่มาที่ไปที่ก่อให้เกิดวันนี้เพราะว่าหนึ่งในพรรษาที่เจ็ดนั้นพระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดาสองพระพุทธองค์เสด็จไปโปรดพระพุทธมารดานั้นสิ่งที่ทรงนำไปโปรดก็คือทรงแสดงพระอภิธรรมเป็นธรรมที่ล้ำลึกที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบสามแม้พระพุทธองค์จะทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จริงแต่พระองค์ไม่ได้ตัดความรับผิดชอบในฐานะลูกที่พึงปฏิบัติต่อแม่สี่แม้พระพุทธองค์กับพระพุทธมารดาจะอยู่กันคนละโลกไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่ลูกคนหนึ่งจะตอบแทนพระคุณมารดาแต่อย่างใดแล้วเราทั้งหลายซึ่งอยู่ในบ้านเดียวกันในโลกเดียวกันกับมารดาบิดาของเราเล่าเราได้ทำหน้าที่ของบุตรธิดาที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูแล้วหรือยังคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ภูมิเวสปุริสานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นรากฐานของการเป็นคนดี